รวมภาพหายากในประวัติศาสตร์ ภาพที่ หนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ปลอกกระสุนจำนวนมากจากการโจมตีปืนใหญ่เยอรมันแบบ Creeping Bombardment ภาพที่ สอง ชิ้นส่วนร่างวลาดิเมียร์คอมารอฟนักบินโซเวียตจากภารกิจโซยส์หนึ่งที่เสียชีวิต ยี่สิบสี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพที่ สาม ทหารฝรั่งเศสปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก แววตาช็อกและโกรธแค้นจากบาดแผลสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ภาพที่ สี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ทหารเรืออังกฤษปลดตรวนข้อเท้าทาสผู้หลบหนีสู่เสรีภาพ ภาพที่ ห้า ภูเขาน้ำแข็งสูงราว สิบห้าถึงสามสิบ เมตร กว้าง หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ที่ถ้ำไทไทกล้มปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ภาพที่ หก ภาพสีก่อนสงครามของนาซีเยอรมนี แสดงสัญลักษณ์และอุดมการณ์ปลุกระดม ภาพที่ เจ็ด Easter Sunday หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทหารแอฟริกันอเมริกันถือกระสุนปืนใหญ่เป็นไข่อีสเตอร์ให้ฮิตเลอร์ ภาพที่ แปด ลอนดอนหลังการถล่มทางอากาศของเยอรมันใน Battle of Britain ช่วงกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภาพที่ เก้า สุนัขกองทัพได้รับบาดเจ็บจากปฏิบัติการที่ยุโรปเพนินซูล่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่